แม่คะ
มีธุระอะไรไม่ทราบ
คือว่าหนูจะขออนุญาตคุณแม่ออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ แล้วหนูขอรบกวนแม่ช่วยดูแลลูกให้หนูหน่อยค่ะ
ให้ฉันดูแลลูกให้แก แล้วฉันจะมีแกไว้ทำไม วันๆฉันเห็นแกยุ่งแต่อะไรของแกก็ไม่รู้ วันนี้ก็มีธุระเมื่อวานก็มีธุระธุระอะไรของแกนักหนาห้านางแก้ม
เอ่อพอดีว่าทางบ้านของหนูมีปัญหาค่ะแม่ แล้วแม่หนูโทรมาบอกว่าให้หนูรีบกลับไปจัดการนะคะ
ธุระของบ้านนู้นแล้วทำไมแกต้องโทรมาบอกแกด้วย แกอย่าลืมสิว่าแกน่ะแต่งงานเข้ามาในบ้านนี้แกก็ต้องเป็นคนของครอบครัวนี้ ธุระบ้านนู้นน่ะอะไรจะมีอะไรกันเยอะกันแยะฮะให้เขาจัดการของเขาเองสิและอีกอย่างหนึ่งนะลูกแก ก็ยังเป็นเด็กอยู่จะไม่ให้คนแก่อย่างฉันดูแลเนี่ยนะ ฝันไปเถอะ
แม่คะ ทำไมแม่ถึงพูดแบบนี้ล่ะคะ ถึงแม้ว่าลูกของหนูยังเป็นเด็ก แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็สามารถนอนเองได้แล้วนะคะ แล้วอีกอย่างลูกของหนูเขาก็เป็นเด็กดี ไม่ดื้อด้วยนะคะ แล้วไทเกอร์เนี่ยก็เป็นหลานของคุณแม่ คุณแม่มีศักดิ์เป็นย่าของเขา แม่ช่วยดูแลเขาแค่วันเดียวเนี่ยไม่ได้เลยเหรอคะ
หลานฉันแล้วไง ลูกแกแกก็เลี้ยงของแกเองสิ แกแต่งงานเข้ามาในบ้านเนี้ยนะแกก็ต้องมีหน้าที่ดูแลลูกดูแลครอบครัวนี้ แล้วเนี่ยกับข้าวกับปลาเตรียมทำไว้ฉันกินหรือยัง
เอ่อถ้าแม่เป็นห่วงเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวหนูสั่งแก๊ปให้แม่ได้นะคะ หรือไม่เนี่ยเดี๋ยวหนูเข้าครัวไปทำไว้ให้คุณแม่ได้ แล้วถ้าเที่ยงเนี่ยแม่ค่อยเอาออกมาอุ่นกินได้ไหมคะแม่
ไม่ได้ อาหารที่สั่งมาจากข้างนอกน่ะมันไม่มีประโยชน์ทั้งนั้นแหละ กินเข้าไปนะมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพ ฉันน่ะจะต้องกินอาหารที่ทำเอง ทำสดๆใหม่ๆเท่านั้น
แม่คะ แล้วหนูต้องทำยังไงคะแม่ถึงยอมให้หนูออกไปข้างนอก คือว่าที่บ้านของหนูมีปัญหาจริงๆนะคะแม่ แล้วถ้าเกิดว่าหนูกลับไปจัดการทุกอย่างเรียบร้อยเนี่ยหนูจะรีบกลับเข้ามานะคะนะคะแม่
นี่อย่าแม้แต่จะคิดเลยนะ ฉันไม่ยอมให้แกออกไปหรอก ถึงจะเป็นบ้านแกก็เถอะ ฉันก็ไม่ให้แกกลับไป ไม่มีวันซะหรอกอย่าหวังเลย ฉันไม่ให้แกออกไปไหนหรอก แก้มออกมาสิ มันแก้ม
แม่มีอะไรหรือเปล่าคะ
ยังมีหน้าจะมาถามอีกเหรอ ให้ซักผ้าแค่เนี้ยแกยังซักไม่สะอาดเลยเฮ้ยฉันจะทำยังไงกับแกดีนะเนี่ย
เออเสื้อผ้าไม่สะอาดเหรอคะ งั้นเดี๋ยวหนูกลับไปซักให้ใหม่อีกรอบนะคะ แม่ใจเย็นๆอย่าเพิ่งโกรธหนูเลยนะคะ
จะไม่ให้ฉันโกรธอย่างนั้นเหรอ ฉันอุตส่าห์ไม่ให้แกออกไปทำงานนอกบ้านให้ทำแต่งานบ้านแล้วดูสิ แค่งานบ้านซักเสื้อผ้าพวกเนี้ยแกยังทำได้ไม่ดีเลย อยู่บ้านไปก็ไม่มีประโยชน์จริงๆ ไม่รู้ลูกชายของฉันหน้าโง่เอาแกมาเป็นเมียได้ยังไง
แม่พูดแรงเกินไปหรือเปล่าคะ ตั้งแต่ที่หนูย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้ หนูก็ทำงานบ้านเองทุกอย่างหมดเลย แล้วถึงแม้ว่าหนูไม่ได้ทำงานนอกบ้าน ไม่ได้หาเงินเข้าบ้านก็จริง แต่หนูก็ทำงานบ้านทุกอย่างไม่เคยขาดตกบกพร่องเลยนะคะแม่ แล้วอันที่จริงคนที่อยู่บ้านเฉยๆเนี่ย น่าจะเป็นแม่มากกว่านะคะ คนที่อยู่บ้านหลังนี้แล้วไม่มีประโยชน์เนี่ย หนูว่าคือแม่นั่นแหละค่ะ
นี่ แกแกกล้าย้อนฉันเหรอ นี่มันบ้านของฉันฉันจะทำหรือไม่ทำอะไรมันก็เรื่องของฉัน ที่ลูกชายฉันยอมแต่งงานด้วยน่ะก็เพราะอยากให้แกน่ะมาอยู่คอยดูแลฉัน
ใช่ค่ะ ลูกชายของแม่เนี่ย ขอหนูมา เพื่อให้หนูอยู่ดูแลแม่ งั้นหนูขอถามแม่หน่อยได้ไหมคะ หนูทำไม่ดีตรงไหนเหรอคะ หนูทำผิดอะไรเหรอคะ ไม่ว่าแม่จะต้องการอะไรเนี่ย หนูก็ทำให้แม่หมดทุกอย่างอะ หนูว่าหนูก็ทำหน้าที่ลูกสะใภ้คนหนึ่งได้ดีที่สุดเท่านี้แล้วล่ะค่ะ แล้วถ้าหนูทำขนาดนี้ แม่ยังบอกว่าหนูทำไม่ดีเนี่ย หนูไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะแม่
ทำหน้าที่ลูกสะใภ้ได้ดีอย่างนั้นเหรอ ซักเสื้อผ้าพวกเนี้ยแกยังทำได้ไม่ดีเลย
เสื้อผ้ามันไม่สะอาด หนูก็แค่เอากลับไปซักให้ใหม่ แม่ไม่จำเป็นต้องด่าหรือว่าว่าหนูแรงขนาดนี้ก็ได้นี่คะ
ซักใหม่อีกรอบอย่างนั้นเหรอ แกไม่รู้เลยไงว่าลูกชายของฉันน่ะกว่าจะหาเงินมาได้นะมันไม่ใช่ง่ายๆเลย และซักผ้าแต่ละครั้งอะนะ มันก็มีทั้งค่าน้ำค่าไฟค่าผงซักฟอกค่าอะไรอื่นๆอีกตั้งเยอะแยะ
แม่คะ แม่ก็เห็นไม่ใช่เหรอคะ เสื้อผ้ามีตั้งเยอะตั้งแยะที่หนูต้องซักอ่ะ มันก็ต้องมีบ้างสิคะ ที่หนูซักไม่สะอาดอ่ะ
ไม่ต้องมาแก้ตัวเลยนะ
ที่หนูพูดมาทั้งหมดเนี่ย มันคือความจริงทุกอย่างค่ะ หนูต้องอยู่บ้าน ดูแลทุกอย่างในบ้านหลังนี้ ทำงานบ้านทุกอย่าง ไหนจะเสื้อผ้าของลูก ไหนจะเสื้อผ้าของแม่อีก หนูต้องเป็นคนซัก แม่คะ หนูทำขนาดนี้แล้วเนี่ย ถ้าแม่ยังไม่พอใจ ต่อไปแม่ก็เอาไปซักเองนะคะ
ทำผิดแล้วยังจะไปเถียงอีก ถ้าแกไม่พอใจที่จะอยู่บ้านหลังเนี้ยนะก็เชิญออกไปจากบ้านของฉันได้เลยไป
ได้ค่ะ หนูก็ไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้เหมือนกันค่ะ
งั้นก็ออกไปเลยออกไปไป ไปสิ
เอ้า นี่พี่จะไปไหนเหรอ
โอ้ยหลงไม่ต้องไปสนใจมันหรอก มันอยากจะไปไหนก็ปล่อยมันไป ไปแล้วก็ไม่ต้องกลับมาด้วยนะ
แม่ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอครับ
หลง แกไม่ต้องมายุ่งเรื่องนี้หรอก ในเมื่อแม่เขาไม่อยากให้พี่อยู่ที่นี่เนี่ย พี่ก็ไม่อยากอยู่เหมือนกัน
เออ พี่แก้ม พี่ใจเย็นก่อนนะ เดี๋ยวพี่ขึ้นไปรอบนห้องก่อน เดี๋ยวผมคุยกับแม่ให้ แม่ครับ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นครับ ทำไมพี่สะใภ้ถึงได้โกรธแล้วก็จะออกจากบ้านแบบนี้
ก็ปล่อยให้มันโกรธแล้วก็ปล่อยให้มันออกไปเลยแกจะไปล้างมันไว้ทำไมแม่เกือบจะเป็นบ้าตายก็เพราะมันนี่แหละ
ทำไมแม่พูดแบบนี้ล่ะครับ แม่ไล่พี่สะใภ้ออกจากบ้านนะ หลานผมเพิ่งจะกี่ขวบเองนะแม่
แล้วจะให้มันอยู่บ้านไปทำไมล่ะอยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร แม่แค่ให้ซักผ้าแค่เนี้ยมันยังทำไม่สะอาดเลย
เรื่องแค่นี้เหรอแม่ ซักผ้าไม่สะอาด ซักผ้าไม่สะอาดซักใหม่ก็ได้นี่ครับแม่ ถ้าแม่คิดว่าพี่แก้มซักผ้าไม่สะอาดเนี่ย แล้วทำไมแม่ไม่ซักเองล่ะครับ
หลง นี่แกเข้าข้างมันเหรอ แม่อายุขนาดนี้แล้วนะแกจะให้แม่ไปทำเองหรือไง เราไปสู่ขอมันมานะ มันมาอยู่บ้านเรามันก็ต้องมาอยู่คอยช่วยดูแลแม่สิ
แม่พูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะครับ นี่แม่คิดว่าพี่ทามไปสู่ขอพี่แก้มมาเนี่ย เพื่อที่จะมารับใช้คนในบ้านเรางั้นเหรอแม่ แม่ลืมไปแล้วเหรอครับ ว่าเขาเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ลูกชายแม่รัก เป็นผู้หญิงที่จะอยู่กับลูกชายแม่จนแก่เฒ่า ถ้าพี่ทามรู้เรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย พี่จะเสียใจแค่ไหนแม่
อ้าว เป็นสะใภ้ มันก็ต้องคอยดูแลแม่สามีมันก็ถูกต้องแล้วไม่ใช่เหรอ
แม่ครับ แม่ไม่ได้คลอดแล้วก็เลี้ยงดูเขามาตั้งแต่เด็กนะครับ แม่ไม่มีสิทธิ์มาให้เขารับใช้แม่แบบนี้ แม่ลองคิดดูนะครับ เขาก็เป็นหัวแก้วหัวแหวนของพ่อแม่เขา ตอนที่เขาอยู่บ้านเนี่ย บางทีเขาอาจจะไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้นะครับ ตั้งแต่เขาย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้เนี่ย เขาก็ทำทุกอย่างในบ้าน เขาทำให้ขนาดนี้แล้วแม่ยังไม่พอใจอีกเหรอครับ
โอ้ยหลง สะใภ้ทุกคนน่ะเวลาแต่งงานออกไปอยู่บ้านคนอื่นเขาน่ะมันก็ต้องทำแบบนี้กันทั้งนั้นแหละ แม่เองนะตอนแต่งงานกับพ่อแกน่ะแม่ก็เป็นแบบนี้นั่นแหละแม่ยังผ่านมันมาได้เลยนะหลง
แม่ นั่นมันเป็นความคิดผิดๆของคนสมัยก่อนนะแม่ นี่มันสมัยไหนแล้ว จะผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย มันก็มีค่าเท่ากันหมด แล้วพี่สะใภ้จะทำหรือไม่ทำเนี่ย มันก็เป็นสิทธิ์ของเขา แม่ไม่มีสิทธิ์ไปบังคับเขาแบบนี้ แล้วพี่ทามรู้ว่าแม่ไล่พี่สะใภ้ออกจากบ้านแบบนี้เนี่ย โดยที่ทิ้งลูกเขาไว้คนเดียวแบบนี้ เขาจะรู้สึกยังไงแม่
พี่ชายแกน่ะมันจะทำอะไรแม่ได้ พี่ชายแกมันก็ลูกชายแม่เหมือนแกนั่นแหละ
ก็ใช่อยู่ครับ พี่ชายเป็นลูกชายแม่ แต่ถ้าพี่สะใภ้โดนไล่ออกจากบ้านแบบนี้เป็นผมผมก็ไม่ยอมหรอกนะครับ ถ้าแม่ยังทำตัวแบบนี้อยู่ เดี๋ยวผมจะพาพี่สะใภ้แล้วก็หลานออกจากบ้านหลังนี้เอง แล้วก็ปล่อยแม่ไว้ที่นี่คนเดียว พอใจแม่หรือยังครับ
นี่แกขู่แม่เหรอ
ผมไม่ได้ขู่ครับแม่ ที่ผมพูดมามันคือความจริง แม่ลองคิดดูนะครับ ตอนนี้แม่ทำกับพี่สะใภ้แบบเนี้ย ถ้าแม่แก่ตัวขึ้นมา พี่สะใภ้ทำกลับบ้างแม่จะรู้สึกยังไงครับ
ตอนที่เราไปสู่ขอพี่สะใภ้แกมาน่ะเราเสียเงินไปตั้งสองแสนบาท แล้วพี่สะใภ้แกนะ ไม่เคยหาเงินเข้าบ้านเลยสักบาท แม่ใช้ให้มันทำงานแค่เนี้ยมันก็สมควรแล้วนี่
อะไรนะครับแม่ พี่สะใภ้ก็เอาเงินไปให้พี่ทามหมดแล้วไม่ใช่เหรอครับ แล้วพี่ทามก็เอาเงินมาให้ผมลงทุน
อะไรนะ พี่สะใภ้เอาเงินให้พี่ชายแกหมด แล้วพี่ชายแกก็เอาเงินมาให้แกลงทุนอย่างนั้นเหรอ
ก็ใช่สิครับแม่ ไม่อย่างนั้นผมจะเอาเงินที่ไหนมาลงทุนล่ะครับ ผมไม่มีเงินหรอกครับ เยอะขนาดนั้นอะ แล้วพี่ชายไม่ได้บอกเรื่องนี้กับแม่หรอครับ
ไม่ พี่ชายแกไม่เคยบอกอะไรแม่เลย เนี่ยแม่ก็คิดมาโดยตลอดว่าพี่สะใภ้ของแกน่ะเอาเงินสินสอดไปใช้เองจนหมด ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยแม่ก็เข้าใจผิดนะสิแม่ก็เลยโกรธพี่สะใภ้แกมาตลอดเวลาเนี่ย
แม่ครับ ต่อให้พี่สะใภ้จะเอาเงินสินสอดไปใช้จนหมดเนี่ย แม่ก็ไม่มีสิทธิ์ไปว่าเขานะครับ แม่ก็รู้นี่ครับ ว่าพี่สะใภ้เนี่ย รักบ้านหลังนี้แค่ไหน แล้วมีอะไรบ้างหรอครับ ที่พี่สะใภ้ไม่เคยทำให้แม่ แม่ครับ บางทีแม่ก็ควรจะเปลี่ยนนิสัยตัวเองบ้างนะครับ
หลุง แม่ขอโทษนะ แม่จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว แล้วต่อไปเนี้ย แม่จะดูแลแล้วก็ทำดีกับพี่สะใภ้ของแกนะ
แม่ครับ คนที่แม่ควรจะขอโทษเนี่ย ไม่ใช่ผมนะครับ แต่เป็นพี่สะใภ้มากกว่า
อืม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 เดี๋ยวแม่จะไปขอโทษพี่สะใภ้ของแกเอง เออหลง แล้ว หลงจะเอาเรื่องนี้ไปบอกพี่ชายแกนะลูก แม่ไม่อยากให้พี่ชายแกไม่สบายใจน่ะ
ได้ครับแม่ เราเป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ย เราก็ต้องรักกันแบบนี้สิครับ
จ้ะจ้ะลูก เออวันเนี้ยหลงอย่าเพิ่งกลับบ้านนะ เดี๋ยวอยู่กินข้าวกินปลาพร้อมหน้าพร้อมตากันก่อนนะลูกนะ
ได้ครับ